ตอนที่เกิดอุบัติเหตุนี่ปุ๊บ ชาทันทีเลย มือไม้ ขาชาไปหมดทั้งตัว แข็งไปหมดเลย ขยับไม่ได้ มาเข้าโรงพยาบาล ใกล้ๆเกิดเหตุทำแผล ถลอกนิดหน่อยนะพวกขาเขออะไร นอนพักอยู่ประมาณสองวัน อันนี้ทางลูกสาวผมก็ ฟังแล้วมันไม่ค่อย work เลยตัดสินใจก็ ย้ายมาอยู่โรงพยาบาลกรุงเทพ
สำหรับผู้ป่วยรายนี้นะครับ เรารับส่งต่อจากโรงพยาบาลอื่น เพราะว่าญาติมาติดต่อขอย้ายมาที่โรงพยาบาลของเรา โดยให้ประวัติว่าคนไข้ได้รับอุบัติเหตุ หลังจากนั้นก็แขนขาสองข้างอ่อนแรง เมื่อคนไข้ได้รับมาที่โรงพยาบาลของเราได้ทำการตรวจเพิ่มเติม พบว่าคนไข้เป็นโรคไขสันหลัง ชอกช้ำอันเกิดจากแคลเซียมไปเกาะที่กระดูก ซึ่งไม่พบบ่อยในคนไทย ภาพ เอ็ม อาร์ ไอ แสดงถึงความชอกช้ำของไขสันหลัง ซึ่งรอยชอกช้ำเนี่ยอธิบายการอ่อนแรงของมือและขาสองข้างได้
ก็หมอเขาบอกต้องผ่าตัด ใจจริงนะก็ไม่อยากจะผ่า กลัวผ่าออกมาแล้ว กลัว จะเดินไม่ได้ ลูกๆเลยบอก ก็ต้องผ่าแล้วและอย่างก็มีความมั่นใจขึ้นว่าได้เจอคุณหมอที่มีความ ชำนาญเรื่อง กระดูกสันหลัง ก็เลยทำให้ ตัดสินใจผ่า
สำหรับคนไข้รายนี้ได้รับการผ่าตัดโดยใช้การขยายโพรงไขสันหลังส่วนคอด้วยกล้องไมโครสโคป ร่วมกับการยึดโลหะที่กระดูกคอ ใช้เวลาในการผ่าตัด สามชั่วโมงครึ่ง ผลลัพธ์ของการรักษาในการทำผ่าตัด ร่วมกับการทำกายภาพบำบัดของเราทำให้คนไข้เนี่ยสามารถที่จะคืนศักยภาพของเก่าของเขาได้ดี ดังที่เราต้องการ
ผ่าออกมาแล้ว อาการมันก็ดีขึ้นมือไม้นี่ก็เริ่มมีแรง ชานี่มันก็น้อยลงไปเยอะเลยกับวันแรกที่เกิดอุบัติเหตุใหม่ๆตอนแรกมือนี่ตกเลย มือพับเลย พักฟื้นสักสองวันที่โรงพยาบาล ทำกายภาพขาแล้วก็กายภาพมือนิ้ว พูดไปแล้วก็มันก็ ฟื้นตัวเลยอะ สองวันนี้ก็เดินได้แล้วโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วย มาอยู่ได้ ประมาณร่วมสิบวันแล้วมันก็ค่อยๆพัฒนาดีขึ้นดีขึ้น นะ ดีขึ้นการเดินก็ คล่องตัวขึ้นเดินได้เป็นกิโล เช้าเย็นนะต้องมีกิโลสองกิโล ลานลานบ้าน การบริการโรงพยาบาล ทั้งคุณหมอพยาบาล ดูแลดี ห้องก็ สะอาด ก็ดูดูแล้วก็เหมือนนอนอยู่ในโรงแรม ห้าดาว เกิดอุบัติเหตุใหม่ๆนี่นะใจนี่คิดว่าคงจะ พิการแล้วเดินไม่ได้แล้ว หลังได้มาทำการรักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพนี้เก่งมาก การรักษาเป็นขั้นเป็นตอน ออกมาจากโรงพยาบาลกรุงเทพ มาอยู่ที่บ้านก็เริ่มจะใช้ ชีวิตปกติที่บ้านได้ ก็นับว่าดีมากๆ
สิ่งสำคัญที่ทำให้การรักษาผู้ป่วยรายนี้ประสบความสำเร็จก็คือ หนึ่ง การให้การวินิจฉัยที่ถูกต้องตลอดจนครอบคลุมถึงปัญหาพยาธิสภาพของไขสันหลัง ประการที่สองก็คือเทคนิคการทำผ่าตัดกระดูกสันหลังด้วยกล้องไมโครสโคปซึ่งให้ความละเอียดและความปลอดภัยสูง สิ่งที่สามก็คือประสบการณ์และทีมแพทย์ ที่ทำการรักษาผู้ป่วย ข้อที่สี่ก็คืออุปกรณ์ในการทำผ่าตัด ที่ทันสมัย และสุดท้ายสิ่งที่สำคัญก็คือความเป็นสหสาขาของวิชาชีพ ในการร่วมกันที่จะฟื้นฟูให้ผู้ป่วยสามารถคืนสู่ศักยภาพที่ดีได้